อุปกรณ์พร้อม แต่มาแชลพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้จะมาเช็ดหูให้น้องมาแชลค่ะลำดับแรกเราก็ทำให้น้องสงบก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้น้องเคลิ้มเคลิ้มก่อน มาแชลเคลิ้มไหมก็ลองดูนะทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เอก็จะเทน้ำยานะคะ ลงในถ้วยค่ะ แล้วก็ใช้ cotton bud นะ เออาจจะถนัดแบบนี้ แต่ว่าบางคนนะคะ เขาก็จะสามารถใช้น้ำยานะคะหยอดเข้าไปในหูน้องแมวนะคะ แล้วก็ทำการนวดๆๆแล้วก็ใช้ cotton bud เช็ดได้นั่นเองค่ะ แต่เอถนัดแบบนี้นะ เราก็มาเริ่มทำให้คุณชายมาเชลของเรานะคะ สบายใจด้วยการเกาคางนิดหน่อยนะคะ เป็นไงยอมมีสุดๆเลยเนี่ย ไปค่ะ พอได้ท่าแล้วนะคะ เอก็จะทำการจุ่ม cotton bud นะคะ ลงไปในน้ำยาที่เราใส่เอาไว้ในถ้วยนะคะ แล้วก็เริ่มเช็ดหูน้องได้เลย สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราทำคนเดียวค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถให้คนในบ้านนะมาช่วยจับน้องได้นะ เพราะตอนไปที่คลินิกสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีผู้ช่วยนะคอยจับแล้วก็มีสัตวแพทย์นะคะ เช็ดหูให้น้องนะ นั่นแหละมีก็ดูมานะคะ แล้วก็นำมาใช้พี่ๆที่โรงพยาบาลสัตว์เขาก็สอนนะ คุณหมอก็คือสอนให้เราเช็ดหูน้องแมวเองด้วย เพราะตอนเด็กๆอะมาแชลเคยเป็นไรในหูนะคะ ก็คือไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ทำการหยอดยานะคะ แล้วก็ทำการเช็ดหูแบบนี้แหละ โดยคุณหมอบอกว่าในหูของน้องแมวนะคะ มีลักษณะเป็นรูปตัว L นะคะ ดังนั้นเวลาเราทำความสะอาดเข้าไปยังไงนะคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อน้องแมวอย่างแน่นอน เอาล่ะ ข้างซ้ายเสร็จแล้วก็มาข้างขวาต่อกันเลยมาเชล เอก็จะเช็ดนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สามารถเปิดดูหูน้องแมวได้ว่าโอเค ตอนนี้มีขี้หูนะ เราก็เช็ดได้ แต่หลังจากที่เอมาใช้น้ำยาเช็ดหูตัวนี้นะคะ ก็คือดีมากๆเลย รู้สึกได้ว่าขี้หูของมาเชลนะคะ น้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยดำด้วย กับยูโกโกนะคะ น้ำยาทำความสะอาดล้างหูสัตว์เลี้ยงนะคะ ส่วนผสมหลักของเขาเลยก็คือจะมีน้ำบริสุทธิ์สารสกัดจากว่านหางจระเข้กลีเซอรีน แล้วก็กรดบอริกนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องกำจัดกลิ่นหูและอาการคันนะคะ บรรเทาอาการแดงของช่องหูด้วย ที่สำคัญราคาก็คือเป็นมิตรมาก และเป็นผลิตภัณฑ์สูตรพืชธรรมชาติด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาแชลไหนโชว์หูให้พี่ๆดูกันหน่อยเร็ว เป็นไงหูสะอาดแล้ว เอิ่มถ่ายคนเดียวก็จะลำบากแบบนี้นะคะ